สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนอ่าทุกคนคะนุ่นพามาดูอันนี้นะคะ ทุกคนแม่คะนิ้งนะคะ แม่คะนิ้งอันนี้คือเก่ออยู่ที่ใบผักของนุ่นนะคะ ทุกคน หิมะไม่ตกนะคะ เป็นแม่คะนิ้งอย่างเดียวนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่านี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพออ่าแดดออกใช่ไหมคะ มันก็จะหายไปนะคะ ดินก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะเป็นแม่คะนิ้งมีไปถึงข้างล่างเลยนะคะผักโขมนี่คืออดทนมากเลยนะคะ ทุกคนหิมะตกฝนตกแดดออกไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเจอหน้าร้อนนี่คืออาจจะตายได้นะคะใบผักนี่ก็เริ่มไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ